ทำยังไงให้มะนาว ออกลูก ผมประสบปัญหาเลย
อ่ะค่ะค่ะ
มีมะนาวหลังบ้าน
ค่ะ
อยู่ต้นหนึ่ง
ค่ะ
มันไม่เคยออกลูกเลยครับ มันไม่เคยออกลูกเลยครับ มันไม่เคยออกลูกเลยครับ
ตั้งแต่ปลูกมาตัดแต่งกิ่งบ้างหรือเปล่า
ครับ ไม่เลย
เติมดินเข้าไปไหม
นานๆทีฮะ
อายุเท่าไหร่
โอ้โหเป็นปีแล้วอาจารย์
อันนี้ปลูกในพะลงดินเลยใช่ไหมคะหนึ่งเลยคือน่าจะปุ๋ยไม่ถึงนะคะสองเลยคือมะนาวอ่ะเราต้องตัดแต่งกิ่งบ่อยๆมันจะทำให้กระตุ้นการเกิดตาดอก
ลงดินเลย ลงดินเลย เขาชอบแสงไหมครับมะนาวชอบแดด
ชอบค่ะไม้ผลทุกชนิดหรือผักกินผลทุกชนิดชอบแดดนะคะ
ชอบแดด อ๋อ โอเคครับผม
เอ อ อันนี้คือสิ่งสำคัญเลยแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือหมั่นพรวนดินรอบๆทรงพุ่ม
เพื่อให้มัน
ฟูให้มันระบายอากาศระบายน้ำได้ดีเติมปุ๋ย
ระบายอากาศใช่ไหมครับ ครับ
จริงๆแล้วอะค่ะมะนาวอะค่อนข้างกินปุ๋ยเยอะนะถ้าเราเติมเป็นเศษใบไม้ทับไปก็ได้สมมุติเรากวาดใบไม้ในบ้านเนี้ยทบไปเลย
อ๋อเหรอ
มีน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
ลาดไป
ราดตามมันก็ย่อยสลาย
เติมสักนานๆกี่ทีฮะ
เดือนหนึ่งครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ
อ๋อเดือนละครั้งนะครับ
เดือนครั้งใช่ค่ะหรือถ้าหากว่ามีปุ๋ยอินทรีย์เม็ด หรือมูลไส้เดือนพี่ก็เดือนหนึ่งครั้งหนึ่งโรยคือดูรัศมีของทรงพุ่มเนาะเราก็โรยไปทรงพุ่มอะค่ะใช่เพราะว่าตรงปลายจะเป็นแหล่งเจริญของรากฝอยหรือรากแขนงของเขาเขาจะไป
อ๋อ โอเคไม่ใช่รถที่โคนนะ
ไม่ต้องไปปลายค่ะพอหว่านเสร็จหรือรดน้ำหมักเสร็จรดน้ำตาม หรือพรวนดินตามแค่นี้จบเทคนิคอย่างหนึ่งก็คือเสริมช่วงที่เขาติดดอก
อ่า
ฮอร์โมนไข่ดีฮอร์โมนไข่นะ
อ่า
ต้องจำไว้ก่อนนะคะเพราะว่า มีหลายๆท่านทำทั้งฮอร์โมนไข่แล้วก็ฮอร์โมนหน่อกล้วย
อืม
ฮอร์โมนหน่อกล้วยเร่งใบด้านไปเอาฮอร์โมนหน่อกล้วยใส่เลยดอกร่วงปุ๊บแตกใบเลยทันที
ใส่ลงไป <laughs> เจริญเติบโตแทน
ไม่ได้ค่ะใช้ฮอร์โมนไข่
โอเค
ฉีดพ่นกระตุ้นให้เขาหน่อยทุกๆ 7 วันมันจะช่วยทำให้ติดดอกแล้วก็ขั้วดอกแน่นขึ้นแล้วก็จะผสมเกสรได้ดี
อ่า โอเค เพราะฉะนั้น การให้ฮอร์โมนของต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไม้ใบไม้ผลเนี่ย
ค่ะ
คุณต้องศึกษาก่อนนะว่าฮ่อร์โมนตัวนี้มันช่วยอะไรไม่ใช่เอะอะคือ
ใช ค่ะ ช่วยอะไรถูกต้อง
เร่งการเจริญเติบโตอย่างเดียวไม่ได้มันต้องดูจังหวะและเวลานะครับว่ามันเหมาะสมกับอะไรตอนนี้
ไม่ได้ ไม่ได้เลย ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
ศึกษาให้ดีนะครับอาจารย์เติ้ลมีสูตรฮอร์โมนเยอะเลยครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะดูได้จากคลาสรูมออนไลน์อะค่ะใน
อ๋อ
EP 2อะค่ะจะเป็นการทำน้ำหมักค่ะลองไปหาดูได้เราจะบอกเทคนิคสูตรน้ำหมักแต่ละชนิดเลยแล้วก็แต่ละชนิดใช้ในช่วงระยะการเจริญเติบโตอันไหนเราก็เอามาปรับใช้กับการปลูกมะนาวได้เลย
ครับ สุดยอด ครับ แค่นี้เองนะครับมะนาวบ้านคุณก็จะออกลูกแล้วเผลอๆออกดกด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ถูก
นะครับแล้วก็เก็บเอาไว้คั้นน้ำมะนาววิตามินซีเยอะในร่างกายวันนี้ขอบคุณข้อมูลดีๆจากอาจารย์เติ้ลมากนะครับแล้วก็ฝากติดตามบ้านและสวนปรึกษาหารือได้ใหม่นะครับใน
ค่ะ ค่ะ
EP หน้าๆนะครับแล้วก็ฝากติดตามจักรวาลของบ้านและสวนของพวกเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านและสวนนะครับรูมนะครับ My Home บ้านและสวนเพชรบ้านและสวน Garden and Farm บ้านและสวน Explorer Club และ
พอเลย
National Geographic Thailand นะครับฝากติดตามครับ
ค่ะ